ตอนที่127นะครับ มนุษย์ เนื้อตัวของเจ้าดูสะอาด สะอ้านดีนี่ ถึงจะไม่อยากเชื่อก็เหอะแต่ครั้งนี้ข้า จะเชื่อก็ได้ อย่าลืม ล้างทรายที่อยู่ใน หูของเจ้าด้วยล่ะ ปวดหัวชะมัดนี่เธอเป็นมนุษย์ยุคไหนกันแน่เนี่ย เกือบถูกเห็นหมดแล้วไหมล่ะ ดูเหมือนว่า เมื่อพันปีที่แล้ว สมัยของคุณเทมาร์ค คนสมัยนั้น คงจะไม่ค่อยสะอาดกันสินะ พอมาลองคิดดูดีๆแล้ว ทำไมทุกคนในวิหาร ถึงได้ตัวใหญ่และแข็งแกร่งขนาดนั้น ร่างกายที่เหมือนกับสวรรค์ประทานมาให้ เพราะแบบนี้สินะ พวกเขาถึงได้ ถูกเรียกว่า เผ่าพันธุ์นักรบ ใช้ได้เจ้าทำความสะอาด ร่างกายตัวเองได้ดีเลยนี่ ชุดพื้นเมืองเอง ก็ดูเหมาะกับเจ้าด้วย <laughs> ใครจะไปคิดกันล่ะ ว่าแค่อาบ น้ำสะอาดก็ได้รับคำชมแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้า จะไม่จำเป็นต้อง ใช้ชุด ที่ใส่มาเพราะงั้น พวกเราก็เลยเอาไปเผาแล้ว ถ้างั้นตอนนี้ ผมไปพบกับเทพสงคราม และ12ราชันแห่ง สงครามเพื่อรับดาบเงาได้หรือยังครับ พวกเรา ที่ไปวิหารหลักกันเลยดีกว่า เราพี่น้องราชันสงครามที่เจ้าเจอก่อนหน้านี้ ก็รอเจ้าอยู่เหมือนกัน เจ้าจะไม่สามารถนำอาวุธเข้าไปด้วยเพราะงั้น ฝาก มันเอาไว้กับพี่น้องของข้า เดี๋ยวพวกเขาจะเก็บเอาไว้ ให้เอง หัวใจของคุณ ทันเล็ด ส่องประกายออกมายิ่งกว่าเดิมอีก ก่อนหน้านี้ตอนที่เราอยู่กับ ราชันสงครามคนอื่นๆมันไม่ได้ส่องประกายออกมาขนาดนี้ เป็นเพราะเทพสงครามอยู่ในวิหารงั้นเหรอ พอเจ้าเข้าไปในวิหารแล้ว เจ้าตอบคำถาม ที่ถูกถามก็พอ หากไม่พูดอะไรที่ไม่สมควรพูดออกมาแล้วก็เทพสงครามไม่สามารถส่งเจ้ากลับบ้านได้เลยทันที เพราะงั้นระวังทุกการกระทำและทุกคำพูดของตัวเองด้วยล่ะ ครั้งนี้ข้าจริงจังนะ อีกแล้วเหรอครับ เข้าใจแล้วครับ เอาเป็นว่ารีบเปิดประตูเหอะ วิ่ง นี่เหรอ พลังที่เราสัมผัส ได้จาก นอกวิหารเทพสงคราม 12 ราชันแห่งสงครามลำดับที่ 7 ราชันลำดับที่ 8 ราชันลำดับที่ 9 ราชันลำดับที่ 3 ราชันลำดับที่ 2 ราชันลำดับที่ 1 ราชันแห่งสงครามและ ราชันลำดับที่ 10 ราชันลำดับที่ 11 ราชันอันดับที่ 12 ราชันลำดับที่ 6 ราชันลำดับที่ 5 ราชันลำดับที่ 4 เทพสงคราม ถึงขนาด ตัวของเธอนั้นจะค่อนข้างเล็ก เมื่อเทียบกับคนอื่นๆในวิหารก็เหอะ แต่ว่า ตัวตนของเธอนั้นน่ะกลับทรงพลังยิ่งกว่า 12 ราชันแห่งสงครามซะอีก ใช่แล้ว เธอ จำเป็นต้องแข็งแกร่งระดับนี้แหละ ถึงจะคู่ควรตำแหน่ง ผู้ส่ง มอบดาบแห่งเงา แปลกจริงนะ แม้ว่าใบหน้าของเจ้าจะไม่เหมือนกับเทมักเลยสักนิด แต่ ทว่า พลังของเจ้ากลับ คล้ายกับเขามาก ใช่แล้ว พลังของเขาคล้ายกับเทมักมากเลยแหละ แต่ข้าเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าเขาจะกลายเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่กว่าเทมักได้หรือไม่ ควรจะคาดหวังให้เจ้านักรบนี่ ทำให้พวกเราพอใจ ได้พอๆกับเทมักดีกว่ามั้ง แต่ยังไงเขาก็เป็นบุตร แห่งเงาคนแรกที่เกิด ในรอบ 1,000 ปี การที่เขามาอยู่ที่นี่ได้ หมายความว่าเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่หรือไง ราชันแห่งสงคราม ที่เจอก่อนหน้านี้ เธอกำลังปกป้องเราอยู่งั้นเหรอ รู้สึกขอบคุณอยู่ หรอกนะ แต่ทว่า คนอื่นๆคิดต่าง ว่าเราเป็นแค่ตัวแทนของเทมัสเท่านั้น นั่นมันก็ไม่แปลกหรอก แต่ก็ไม่ ได้หมายความว่า เราตั้งใจจะเป็นตัวแทนของเขาหรอกนะ พวกคุณยึดติดกับ บรรพบุรุษของผม มากไปหรือเปล่าครับ ชื่อของผมคือจินลันคาเอล ไม่ใช่ผู้สืบทอด จองหองยิ่งนัก จนกว่าเหล่าพี่น้องราชันแห่งสงคราม จะสั่งให้เจ้าพูด เจ้าห้ามพูดอะไรทั้งนั้น พอได้แล้ว นั่นสินะจินลันคาเอล ดูเหมือนว่า จะเราไม่ พูดคุยถึงวันเก่าๆกันมากเกินไป จนหลงลืมว่า ในตอนนี้ เรามีผู้สืบทอดคนใหม่แล้ว นามของข้าคือ แพน เราไม่มีการเรียก ยศถาเหมือนกับพวกมนุษย์ฉะนั้นเจ้า เรียกข้าว่าแพนก็พอ กว่า เหล่าราชันแห่งสงครามจะยอมรับในตัวเจ้า <laughs> เจ้าก็ไม่สามารถเรียกพวกเขาว่า พี่น้องได้ ครับผมเข้าใจแล้ว สีหน้าของพวกเขาบ่งบอกชัดเจนเลย ว่ายังไงก็ไม่มีวันยอมรับในตัวเรา แต่ว่าคนที่ มีอคติที่ชัดเจนแบบนั้น มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ปัญหาก็คือ พวกราชันแห่งสงคราม ที่ไม่แสดงอาการ อะไรออกเลย และเทพสงคราม เองก็เช่นกัน การสืบทอดจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ก่อนหน้านี้ ในสถานที่แห่งนี้ดาบของเจ้า หาได้มีประโยชน์ไม่ จงใช้ดาบเล่มนี้แทนซะ บุบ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  ดาบของเทพสงครามมันเหรอ สำหรับดาบของเทพสงครามแล้ว มันดูธรรมดามากเลย มันกำลังดูดซับเงาของเราอยู่งั้นเหรอ ยี มันถูกเรียกว่าดาบแห่งการดูดซับ การที่เงาของเจ้าถูกดูดไปนั้นเจ้าคงจะรู้สึกแปลกไม่ใช่น้อย มันรู้สึกแปลกสุดๆเลยล่ะครับ ยิ่งเจ้าพยายามหยุดมันมากเท่าไหร่ มันยิ่งดูดพลังของเจ้าไปมากเท่านั้น ขอบอกเจ้าเอาไว้ก่อนว่าบรรพบุรุษของเจ้านั้นเอาชนะดาบแห่งการดูดซับได้อย่างง่าย ดายเลยล่ะ หวังว่าเจ้าคงจะทำได้เหมือนกับเขา เหมือนกับที่เจ้าพูดชื่อของตัวเองเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณได้เห็นเอง <laughs> ชักเป็นเรื่องแล้วสิ วันนี้พอเท่านี้ก่อนทุกคนไปได้ ท่านพี่ ข้าคิดว่ามันยังเร็ว ไปสำหรับผู้สืบทอดในการเอาชนะดาบแห่งการดูดซับนะ ทำไมเจ้าถึงได้คิดว่าเร็วเกินไปล่ะ ก็เพราะ การที่จะเอาชนะดาบแห่งการดูดซับนั้นน่ะ เขาจำเป็นต้องบรรลุ ดาบแห่งเงา รูปแบบแรกให้ได้ซะก่อน อีกทั้งเขาเองก็น่าจะเพิ่งอายุ20กว่าๆด้วย พอได้แล้วนาเบลิส ข้าเข้าใจ นะว่าทำไมเจ้าถึงอยากปกป้องผู้สืบทอด คนแรกในรอบพันปีแต่ทว่า เจ้าคิดว่าท่านพี่เนี่ย ที่เป็นถึงเทพสงคราม จะไม่รู้เรื่องนี้งั้นหรอ อย่าดูถูกท่านพี่สิแต่ทว่า นับตั้งแต่เทนมาจากไปมันก็ ผ่านได้พันปีแล้วนะ เวลาอาจจะไม่มีผลกับที่นี่ แต่ไม่ใช่ กับโลกภายนอก พวกเราคือผู้ที่ส่งมอบดาบเงาให้กับผู้สืบทอด ดังนั้นการทดสอบ ว่าสายเลือดของ นันคาเอลในปัจจุบันแข็งแกร่ง กว่าเมื่อพันปีก่อน หรือไม่นั้น ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกัน เพราะนั่นคือหน้าที่ของพวกเรา ตุ่มจบไปแล้วครับ ตอนที่120